ครับข้อสอบข้อนี้นะครับวิเคราะห์ KPA นะครับเรื่องวิชาสังคมนะครับข้อใดเป็นพฤติกรรมด้านพุทธพิสัยเห็นครับเราดูคำกริยาใช่ไหมครับคำว่าอธิบายเห็นไหมครับอธิบายเป็นอะไรครับเป็น K เป็นพุทธพิสัยใช่ไหมครับ นักเรียนสามารถสืบค้นความสามารถในการสืบค้นข้อมูลลักษณะทางกายภาพด้วยนะครับดังนั้นการสืบค้นเนี่ยเป็นอะไรครับเป็น P เป็น P นะครับความสามารถในการสืบค้นนั้นขึ้นต้นด้วยความสามารถเนาะนะครับในการสืบค้นนะครับนั่นก็คือเป็น P เนาะนะครับมีความกระตือรือร้นในการทำงานเนี่ยเห็นไหมครับเป็น A เป็นเจตคตินะครับหรือว่าเป็นจิตตพิสัย อันนี้ก็ตรงเลยเนาะนะครับ เราวิเคราะห์แบบนี้เนาะเราก็จะสามารถตอบได้ว่านะครับอะไรเป็น K อะไรเป็น P อะไรเป็น A เนาะก็สามารถตอบได้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยนะครับหรือว่าพฤติกรรมการเรียนรู้นะครับของนักเรียนมันเป็นพุทธพิสัย เป็นจิตตพิสัย เป็นทักษะพิสัย ให้เราดูที่คำกริยาเนี่ยเห็นไหมครับนะครับตอบข้อที่1ครับกเท่านั้น